ก็เข้ามาแล้วนะสำหรับโกเคทซึ ระดับ SSR บวก แล้วก็จะมาสุ่มกันนะ รับของก่อน อ่าเราจะมาสุ่มโกเคทซึกันเลย นี่แล้วก็จะมีสองร้อยตัว ดำก็ไปกันเลย โอ้โห ต่อยไปเลย ปั๊บ ออกมาเป็น ด็อกเตอร์จีนัส แล้วก็ต่อยไปอีกรัวๆหมัดที่สองไซตามะ ข้ามไปเลยไม่ต้องต่อยเดี๋ยวนิ้วสนข้ามไปเลย ออกเป็นสติงเกอร์นะ หมัดที่สามต่อยไปอีก กดข้ามไปเลย ออกเป็นบอลทอง แล้วก็ใบที่สี่สิบ ต่อยไปอีก ต่อยอุกกาบาตไปไซตามะ อือหือ นั่นมันก้อนเกลือนี่นะ ข้ามความยุติธรรม หน้ากากหวาน ร่าง เอส อาร์ แล้วก็สุ่มต่อเลย กดข้ามไปเลย ออกเป็นเจนอสแล้วก็ใส่บอก กอริลล่านะ แล้วก็ต่อยไปอีก กดข้ามไปเลย ออกเป็นอะไรบ้าง โอ้ ซูเปอร์ดาร์กชาย ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันอยู่ เป็นสีทองนะแต่ว่าเป็นซูเปอร์ดาร์กชาย ต่อยไปอีกหมัดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ กดข้ามไปเลยโอ้โหเจนอสโอ้โหออกเป็น หิน โอ้โหออกเป็นเจนอสแล้วก็หินนะ แล้วก็ต่อยไปอีก แล้วก็ต่อยไปเลยกดข้าม โอ้โหคอมบุ infinity แล้วก็ ต่อยไปเลยไซตามะ อือหือ ก้อนเกลือนี่นะ สองก้อนเน้นๆ คอมบุ infinity ออกมาอีกแล้ว จิตสังหารของแกหรือไง อีไออัง โอ้โห ออกมาเป็นอีไออังนะ แล้วก็ ต่อไปเลย ไม่ต้องต่อยเดี๋ยวนิ้วซ้น ต่อยไปเลย โอ้ออกเป็นจีนอส สีทองออกมาอีกไหม กดข้ามไปเลย ออกเป็นจีนอสอีกแล้ว ส่งไปอีก ใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไซตามะต่อยไป เอ้ยสีทองโอ้หินโกเคซึออกมาเลย โอ้โหหินโกเคซึออกมาแล้วนะ เดี๋ยวไปปลุกตื่น เฮ้ยยังไม่ได้ร่าง SSR เลย กลับไปรับการันตี สุ่มไปกี่ใบแล้วเนี่ย สุ่มไปร้อยยี่สิบใบ หินปลุกตื่นออกแล้วนะ ได้สามเม็ด เฮ้ยลูกแก้วลูกแก้วออกแล้วนะ แต่ว่าหินปลุกตื่นยังได้สามเม็ดอยู่ ต้องไปสุ่มต่อนะ ก็ไปต่อเลย ใบที่ร้อยสามสิบ ไซตามะต่อยอุกกาบาต อืม แสงสีม่วง ขอเป็นแสงสีทองจะได้ไหม สมายแมน ใบที่ร้อยสี่สิบ กดข้ามไปเลย แล้วก็ออกเป็นปีศาจใต้ดินนะ แล้วก็กด ต่อไปเลย ไซตามะ ต่อย กดข้ามไปเลย อือออกเป็นสมายแมน แล้วก็ ใบที่ร้อยหกสิบ กดข้ามไปเลย เอาหิน หินพัฒนาปีศาจ ออกแล้วนะ ครบสี่เม็ดแล้วหินพัฒนาปีศาจ แล้วก็จะ นี่รับ การันตี เหลืออีกยี่สิบใบนะจะได้ลูกแก้ว เรายังไม่มี โกเคซึระดับ เอส เอส อาร์ นะ ในการันตี ในการันตีก็ไม่มีแจกนะ ต้องไปสุ่มเพิ่มอีกยี่สิบใบก็ได้ ลูกแก้วโกเคซึอีกลูกหนึ่งด้วย จัดเลย ไซตามะปล่อยไปกดข้ามเลย อือหือออกไหมอือหือออกวันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่าโกเคซึระดับ เอส เอส อาร์ นี่แหละที่เราต้องการ นี่เราเปิดเชื่อมโยง นี่ตัวใหม่เลยเพิ่งได้ ระดับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ไปอีก หนึ่งรอบเพื่อเอาการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะ แล้วก็กดข้ามไปเลย ออกเป็นบอลทอง ก็ครบแล้วนะ เราก็จะมา ปลุกตื่นกัน เปิด ใช้งานไปเลยพัฒนาแปดหมื่นเอ้ยไม่ใช่แปดพัน แปดพันหกร้อยห้าสิบห้านะ แล้วก็เปิดไปเลยแปดพันหกร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เปิดไปอีกแปดพันหกร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหกนี่เมื่อกี้แล้วก็ปลุกตื่นไปเลย โกเคซึระดับ เอส เอส อาร์ บวก นี่มาแล้วนะเตะปักปัก ปัก อืม โอ้โหเหมือนด็อกเตอร์จีฮัทถึงกับ กิ้งหัวขมำเลยนะ นี่ครับก็สองดาวนะ สองดาวเหลือง นี่ก็ยืนรอเท่เลยนะ นี่โกเคซึกันเต็มเซิร์ฟอ่านรับ การันตีมาก่อนเลย ก็ได้ เราก็ได้หินมาอีกหนึ่งลูกนะ จากการันตี แล้วเราก็จะเอาโกเคซึเข้าไป ในฝึกฝนเลย อ่า เข้าไปเลย เลเวล เก้าสิบสาม ในเวลาอันสั้น นี่นะ โอ้โห ยืนกอดอกหล่อเท่ เดี๋ยวก็ พลังเริ่มต้นก็อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะ จะอัพ อัพเป็นดาวเหลืองให้โกเคสึ จัดไปเลย ขึ้นสามดาวเหลือง แต่ยังไม่น่าจะขึ้นสี่ดาวเหลืองได้นะ อัพไปก่อน ก็น่าจะฟาร์มก่อนนะ ก็น่าจะอีกไม่ช้านี่แหละ แล้วก็ปลดเป็นดาวม่วง บวกเป็น เอช พี ไปเลย ก็จะ เป็นหนึ่งดาวม่วงนะ แล้วก็ปลดล็อกดาวดวงที่สองไว้ก่อน อัพไปเลยเลือดโกเคสึ ปับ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  ปับ ยังขาดเศษม่วงอยู่นะ รับ รับเศษมา นี่ก็เป็นพัฒนา ทักษะ เดี๋ยวเอาไว้มาฟาร์มทีหลังนะ เฮ้ย มีฟาร์มไว้อยู่แล้ว อันนี้ฟาร์มไว้อยู่แล้วก็จัดเลย เปิดก่อนเลย ก็จะได้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาฟาร์มให้ใหม่ แล้วก็ อัพ เป็น ฝ่ามือของโกเคสึ อัพไปเลยนะ จะกดยาวๆ อัพไปเลยยาวๆ ไปเลยยาวๆยาวๆ เอานี่ดีกว่านะ ช้า อ่า ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นเลยนะ ใส่ไปเลย โอ้โห ตังค์ไม่พอ ไม่นะ โอ้ ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวเรากลับมาอัพใหม่นะ อัพเป็นฝ่ามือโกเคสึไปก่อน สองดาว แล้วก็อัพเป็น ตามังกรหนึ่งดาว สองดาว อัพสามดาว เดี๋ยวอัพสามดาวไปก่อน นี่เลย เตรียมไว้ให้เป็น เอช พี แล้วก็เป็นอัตรา critical นะ เดี๋ยวเอาใส่ทีมหลักก่อน นี่ โกเคทซึยืนกอดอกหล่อที่ ใส่เป็น เอช พี แล้วก็อัตรา critical นะ เป็นเกาะไซบอก แล้วก็รองเท้าเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ รองเท้าเป็นของบูทจักรกล เพิ่มมาอีกหนึ่งแสนสี่หมื่นนะ อันนี้เป็นกางเกงนินจาใส่เป็นเพิ่ม เอช พี ความเร็วนะ แล้วก็ เป็นป่าเถื่อน เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่เป็นการ์ด buff ปีศาจเป็นการ์ด buff เอช พี นะ อือหือเพิ่มมา หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเลยนะ แล้วก็ ใส่การ์ด buff ต่อสู้โอ้โหเพิ่มมา สองแสน แปดพัน แล้วก็ใส่การ์ด buff ตาดับมังกรสองแสนสองหมื่น สำหรับคลิปนี้แล้วก็จบเพียงเท่านี้นะ วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่า